เมื่อเจอคู่มีกิ๊กมีชู้หรือคู่เจ้าชู้เนี่ยหรือคู่แบบ เซ็กจัดเนี่ยเราจะต้องแก้อย่างไร ซึ่งเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน วันนี้เราจะนำเสนอสาเหตุที่เราเจอคู่ที่มีกิ๊กมีชู้หรือรัก ซ้อนซ่อนรักหรือรักไม่ขาดรักคนนี้เสียดายคนนู้นรักคนนู้นเสียดายคนนี้เขาเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเราจะต้องแก้อย่างไร ส่วนใหญ่คนเราจะเจอกิ๊กเจอแฟนที่เจ้าชู้เพราะหนึ่งเราเจอช่วงมิติที่ไม่ดีสองเจอช่วง เขาเรียกว่า กฎโมเดลไม่สัมพันธ์นี้ทำให้แฟน คิด ต่างๆนานาวันนั้นหลักของการแก้ด้วยอาชีพการงานให้สัมพันธ์สองแก้ด้วยการมีลูกสามก็แก้ด้วยการเรียนของลูกสี่ก็แก้ด้วยบ้านเลขที่นี่คือหลักของการแก้ แฟนเจ้าชู้เราจะต้องแก้ด้วยระบบไหนนี่คือหลักการคร่าวๆนะครับ